ครับผมอ่าผมชื่อ ชื่อเล่นว่าอากาศครับ อ่าสอบถามครับพอดีผมไปโรงได้ยินไหมครับ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ครับครับผมพอผมไปโรงพยาบาลมาไปทำเคลมประกันให้กับแม่ พอดีผมไปวัด ความดันนะครับแล้วก็ อ่าความดันอยู่ที่ ร้อยหกสิบกว่า นะครับแล้วก็ ตอนล่างอยู่ที่ ร้อยหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าเป็นกรดไหลย้อนกลางคืนไม่ค่อยได้นอนหลับเท่าที่ควรเพราะว่ามันมีอาการแน่นที่หน้าอกแล้วก็ อ่าเรอบ่อยครับ อ่าต้องทำยังไงบ้างครับ อ่าเมื่อก่อนผมก็เคยดีท็อกซ์ลำไส้แล้วก็ อ่ากินพืชจืดนะครับแต่พอหลังจาก ที่ผม อ่าไม่ได้ประพฤติ ประพฤติตัวก็คือหมายความว่าหลงกับกิเลสนะครับเลยทำให้ผมจากน้ำหนักที่ลดลงได้ประมาณเหลือเจ็ดสิบหกกิโลตอนนี้กลับมา เก้าสิบกิโลทั้งความดันอะไรพวกนี้ครับมันก็ อ่าขึ้นนะครับเลย กล่าวว่าจะขอกำลังใจและก็ขอวิธีการปฏิบัติด้วยครับ
จากที่ฟังคุณอากาศให้ข้อมูลมานะคะ ก็พอจะรู้ว่าคุณอากาศ รู้ว่าเหตุเกิดจากอะไร แล้วก็เคยใช้วิธีการแก้ไขสาเหตุเหล่านั้นแล้ว แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนว่า ห่างหมู่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วขอ
เมื่อก่อนผมไม่
ว่า
ขอถามคำถามค่ะว่า วันนี้กลับเข้ามาหาหมู่ได้ยังไงคะ
อะไรขออีกครั้งนึงครับพอดีฝนตกไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อ หมายถึงว่าวันนี้ที่คุณอากาศเข้ามาหาหมู่ในซูมเนี่ย กลับเข้ามาด้วยเหตุอะไรคะ
อ๋อพอดีผมอยากจะปรึกษามาหลายหลายเดือนแล้วครับพอดีผมก็อยู่ในเพจของ หมอเขียวแล้วก็ติดตามหมอเขียวอยู่เหมือนกัน อ่าแล้วก็ มันเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกลางคืนเนี่ยทรมานมากเพราะว่า อ่าไม่รู้วิธีการปฏิบัติตัวแต่ว่า อ่าผมกดจุดลมปราณของหมอเขียวผมก็ผมทำทำเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็ อ่าตอนนี้กล่าวว่าจะ ประพฤติตัวอย่าหลงไหลไปกับกิเลสนะครับ เลยขอ อ่า ว่าต้องปฏิบัติยังไงบ้างครับเพราะกรดไหลย้อนมัน มันมันทรมานมากครับ
ทุกท่านพอได้ฟังคำข้อมูลจากคุณแสงสว่างนะคะเออคุณคุณอากาศนะคะมีพี่น้องท่านใดนะคะจะมาร่วมนะคะให้กำลังใจนะคะสร้างแรงเหนี่ยวนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวในการไม่สบายของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะก็ยกมือได้นะคะ พี่น้องที่ยกมืออยู่จะร่วม พูดคุยก็ได้นะคะท่านก็เปิดไมค์แล้วก็พูดคุยได้นะคะ พี่ออนเห็นพี่ออนยิ้มขยับตัวหลายทีพี่ออนรู้สึกยังไงคะพยักหน้ากับคุณอากาศด้วยว่าอ๋อท่านก็รู้ว่าท่าน ทานอาหารอย่างไรแพ้กิเลสตรงไหนนะคะเชิญพี่ออนค่ะ
อนุโมทนาค่ะเจริญธรรมค่ะคุณอากาศ ก็จริงๆแล้วคุณอากาศก็ทราบนะคะว่าสาเหตุมาจากอะไรนะคะก็คือ อ่อนก็อยากจะบอกว่าให้ไปทำแก้นะคะ <laughs> ก็คือ ก็คือไปไปล้างกิเลสของเรานั่นแหละค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวสาเหตุใหญ่นะคะที่ทำให้เรา ทีนี้ การที่เรา จะรักษาก็ต้องกลับมากินอาหารพืชจืดสบายค่ะ ต้องกลับมาทำอาหารจืดพืชจืดสบายเท่านั้นแหละนะคะแล้วก็
ครับผม
ลดหรือ เนื้อสัตว์ ไม่ทราบว่าคุณ
ครับผมก็จะ
อาจยังทานอาหารเนื้อสัตว์หรือเปล่าคะ
ละลดเลิกแล้วก็ จะกินพืชจืด กินผักให้ทุกวันแล้วครับตอนนี้เพราะว่า ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยถ่ายด้วยครับ
ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็คิดว่านะคะ ธรรมะนะคะเป็นตัวหนึ่ง ซึ่งสำคัญมากนะคะก็คือการที่เข้ามาหาหมู่อย่างนี้แหละนะคะการที่เข้ามาอยู่กับหมู่กลุ่มแล้วก็มาฟังธรรมะของอาจารย์มากๆนะคะมันจะเป็นกำลังใจแล้วก็มีแรงเหนี่ยวนำที่จะทำให้เราได้ปฏิบัติคือคือออนออนรู้ว่าอากาศเนี่ยรู้ข้อมูลของแพทย์วิถีธรรมพอสมควรเพราะว่าเคยปฏิบัติจนได้ผลมาแล้วใช่ไหมคะแต่เป็นเพราะว่าเราไปตก
ครับผม
หลุมกิเลสนะคะหลุมพรางของกิเลส ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะก็ทำคืนนั่นแหละก็คือมากินอาหารพืชจืดสบายให้ได้เหมือนเดิมมาออกกำลังกายตอนเช้านะคะในห้องซูมนี้ค่ะตอนเช้าจะมีออกกำลังกายโยคะกดจุดใช่ไหมคะแล้วก็
ครับผม ครับผม
ค่ะเข้ามาเข้ามาหาหมู่ค่ะการเข้ามาหาหมู่นี่จะทำให้เรามีพลังค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะว่า ถ้าเราออกจากหมู่มันจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะเพราะว่าข้างแรงเหนี่ยวนำมันมีจริงนะคะ
ครับผม
เราเข้าเราไปอยู่กับหมู่ข้างนอกหมู่ข้างนอกก็จะดึงไปทางโน้นใช่ไหมคะแล้วเราก็จะได้รับความ
ครับ ใช่ครับ
ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็คือสาเหตุพวกเราก็ขอให้กำลังใจนะคะอยากจะเห็นอาเข้ามาทุกวันนะถ้าเข้ามาออกกำลังกายกับพวกเราแล้วก็มาเปลี่ยนพฤติกรรมเท่านั้นแหละค่ะเปลี่ยนพฤติกรรมอาหารพืชจืดสบายค่ะมีพี่น้องท่านใดจะเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผม ครับผมแล้ว แล้วแล้วเรื่องเรื่องความดันสูงนี่ก็ต้องต้องกินพืชจืดสบายด้วยใช่ไหมครับ
ทุกโรคค่ะทุกโรคก็คืองดเนื้อสัตว์ไปเลยถ้าเราทำได้นะคะงดงดเนื้อสัตว์ไปเลยค่ะแล้วก็มากินอาหารพืชจืดสบายก็คือคำว่าอาหารพืชก็คืออาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็คำว่าจืดก็คือปรุง
ครับ
เล็กน้อยนะคะ
ครับผมผม
โดยแพทย์วิถีธรรมของเราก็จะปรุงด้วยเกลือเป็นหลักนะคะเกลืออย่าง
ใช่ครับผมผมผมใช้เกลือครับในการในการปรุงอาหาร
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ยากแล้วค่ะกลับมาทำนี่แหละอาหารพืชจืดสบายเหมือนเดิมนะคะเป็นกำลังใจให้ส่วนการที่ว่า
ครับ
พวกดีท็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะช่วยได้เรื่องที่ว่าตัวเองไม่ค่อยถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะการส่วนล้างลำไส้ก็อาจจะช่วยได้ในช่วงแรกนะคะแต่ถ้าเรามีไฟเบอร์แล้วเดี๋ยวร่างกายเขาก็จะ
ครับ ครับ
ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีขึ้นค่ะมีพี่โสภานะคะที่ที่จะมา
ครับ
ให้กำลังใจอีกท่านหนึ่งค่ะเชิญพี่โสภา
เดียวค่ะ เพราะว่ากรดไหลย้อนนี่มันก็เป็นสมบัติของพี่มาก่อนเหมือนกันนะคะ อย่างที่ <laughs> อย่างที่น้องเอ่ออย่างที่น้องอากาศบอกนะคะ เอาพี่ถามนิดนึงเอ่อก่อนหน้านี้ที่รักษาหายใช้วิธีการแบบไหนคะ
คือคือผม อ่า เป็นกรดไหลย้อนแล้วก็ อ่า พอดีผมศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เผอิญไปเจอหมอเขียวแล้วก็ผมก็กินพืช อ่าผัดน้ำผัดน้ำแล้วก็อ่าลวกแล้วก็ อ่าไปดีท็อกแล้วก็ผมไปสวนป่านาบุญสองด้วยครับที่ชะอวด แล้วก็ อ่าไปซื้อตัว อ่า น้ำยานางสกัด แล้วก็ ไอซื้อไอตัวที่เป็น น้ำมันเขียวแล้วก็น้ำมัน อ่า ยาหม่อง นะครับแล้วก็ ทำกัวซาด้วยตัวเอง ครับผมแล้วก็ อ่าปฏิบัติออกกำลังกายกดจุด ของหมอเขียวทุกวันครับผมแต่พอช่วงหลังเนี่ย อ่าผมติดภารกิจเลย ขาดหายไป แล้วก็มันเป็นหนักเป็นหนักทุกวันนะครับเป็นหนักมากเลย อ่า ก็ ยาตัวนั้นยาตัวนี้เราก็ซื้อมากินนะครับแล้วก็ ทีนี้มันต้องหาหาต้นเหตุให้เจอครับ พอดี พอผมก็มีเพจของหมอเขียวแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในห้อง อ่าต่างๆของหมอเขียวก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็ อยากอยากจะเข้าไปเข้าค่าย ที่ อ่าเชียงใหม่ด้วยครับแต่เผอิญว่าแม่ผม อ่าข้อเท้าแพลงแล้วก็หักผม ต้องดูแลแม่ก่อนช่วงนี้ครับเลยเลยกลางคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเท่าที่ควรเพราะว่าจะต้องดูแลแม่ ขับถ่ายแล้วก็กินน้ำอะไรพวกนี้ด้วยครับทุกวัน
ค่ะ เอ่อไปที่สวนสวนป่านาบุญสองเจ้าอวด เจอพี่ไหม
เจอครับเจอครับ
เจอพี่พี่ได้พี่ได้พี่ได้พูดเรื่องดีท็อกไหม
ก็ครั้งครั้งครั้งแรกอะผมไม่กล้าทำครับกลัวว่าน้ำมันค้างอยู่ใน ลำไส้ แต่พอแต่พอทำมาเนี่ย มันก็ทำให้ผมเนี่ย อ่า ลดน้ำหนักได้ประมาณสี่กิโลครับจากจาก จากแปดสิบเนี่ยก็ลงมาเหลือเจ็ดสิบหกครับวันเดียว
ค่ะถ้างั้นเอาสั้นๆเลยนะคะ น้องอากาศ
ครับผม
น้องอากาศกลับหลังหันเอาแบบเดิมเลยค่ะ <laughs> ทำแบบเดิมเลยค่ะ
ครับผม
แบบเดิมแล้วก็เพิ่มเติมมาอีกเอ่อ ลดเนื้อสัตว์ให้ได้นะคะเลิกเนื้อสัตว์ให้ได้แล้วก็
ครับผม
เอ่อตอนนี้ทานอาหารวันละกี่มื้อคะ
ตอนนี้วันละสามมื้อครับแต่ว่าทานน้อยครับทานประมาณ อ่าไม่ไม่ถึงทัพพีครับ
ฝึกนะคะ ฝึกฝึกลดอาหารจากสามมื้อให้เหลือสองมื้อแล้วก็ลดเนื้อสัตว์ให้ได้ แล้วก็ เคี้ยวอาหารให้ละเอียด
ครับผม
แล้วกลับไปทำดีท็อกใหม่แล้วทำใจนิ่งๆสบายๆค่ายเอ่อสวนป่านาบุญสองเปิดเมื่อไหร่ไปอีกแล้วเจอกัน แล้ว มันไม่ยากค่ะ กรดไหลย้อน
ครับผมไม่ยากครับ
ค่ะเป็นสมบัติพี่มาสิบกว่าปีแล้วมันก็หายไปแล้วสิบกว่าปีค่ะ ถ้าเคยหายแล้วก็กลับไปทางเดิมนะคะอย่าให้กิเลสมันลากไปนะคะกลับมาค่ะ
ครับผม ครับผม
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
แต่ กิเลสนี้กิเลสนี้ผมก็พยายามเอาชนะอยู่ครับ
ค่ะ อ่าต้องเอาไว้ได้ค่ะ ถ้าเอาไม่ได้แล้วมันลากไปไม่มีที่กลับนะคะ
ครับผม
กลับไม่ถูก
ครับผม
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
คุณอนุโมทนากับคุณพี่โสภากับคุณอากาศนะคะ มีพี่น้องส่งความคิดเห็นมานะคะ
ครับผม
ว่าเครียดก็เป็นสาเหตุหนึ่งของกรดไหลไหลย้อนนะคะ คุณอากาศ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะสาธุค่ะอนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาให้คำตอบจริงๆท่านต้องการกำลังใจเท่านั้นเองนะคะ เพราะว่า ท่านรู้หลักของแพทย์วิถีธรรมของเราอยู่ค่ะ คิดว่าคุณอากาศก็จะ หายในเร็ววันนี้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะค่ะ